อย่างเรื่องของ BCG เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากๆ
ครับ
พอเรานำเสนอคอนเซปต์นี้ไปกับการประชุมที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเนี่ย
ครับ ครับ
ในแต่ละประเทศในแต่ละเขตเศรษฐกิจสมาชิกเนี่ยเขามองในเรื่องนี้ยังไงเหมือนกับเราไหมคะ
ผมต้องเรียนคุณหญิงครับเราไม่ได้คิดอยู่คนเดียวนะครับทั้งโลกเขาก็เห็นครับปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ตรงหน้าตรงตาเลยนะครับ
อืม
น้ำแข็งละลายที่ปากีสถานบนภูเขาอย่างเงี้ยครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนะครับน้ำทะเลกำลังสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้หลายๆประเทศเขาเห็นเขตเศรษฐกิจ APEC เขาก็เห็นทุกคนตอบรับเรา
อืม
อย่างดีเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็ในหลายเขตเศรษฐกิจเนี่ยเขามีความก้าวหน้าครับเป็นเขตเศรษฐกิจที่เป็นเรียกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วเขามีความสามารถในการ เสริมสร้างขีดความสามารถนะครับในการที่จะสนับสนุนเขตเศรษฐกิจที่ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือเป็นเขตเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับในเขตเศรษฐกิจ APEC ด้วยกันเองในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยกันเองผมกลับไปอันแรกนิดนึงเรื่องเขตการค้าเสรีก็จะมีการคุยกันครับว่า เขตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการค้าเสรี ได้อย่างไรนะครับจากการมีเป็นการเตรียมตัวการ
ค่ะ
คุยกันเรื่องเขตการค้าเสรี FTAP ของ APEC นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการคุยกันในหลายเรื่องนะครับต่อจากนี้ครับ
อืม